My style is ridiculous.
Skibidi dom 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 yes yes skibidi dom deep deep skibidi dom dom yes yes skibidi dom deep deep
My style is ridiculous.
สวัสดีอีกครั้งไอ้คุหัวกล้องในเวลาที่พวกแกจะต้องตายแล้วและทีนี้พวกแกจะไม่เหลือแม้แต่ซากแต่ทีนี้พวกแกจะต้อง สุดยอดจริงเลย เอาละได้เวลาบุกรุกพวกมันแล้วและทีนี้พวกเราก็จะมีที่อยู่และทีนี้พวกแกจะไม่มีวันเหลือแม้แต่ซาก และนี่พวกแกโอ้เจอแล้ว โอ้มัวกินข้าวอะไรไร้สาระจริงๆเลย งั้นพวกแกก็ต้องการมาเป็นพวกฉันสินะ ดูโอ้โหดูวันพวกแกจะไม่มีวันรอดอีกแล้วแต่ทีนี้พวกแกไม่มีวันรอดหรอกแล้วทีนี้แก ต้องตาย Skibidi dom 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 yes yes skibidi dom deep deep โอ้จัดการมันปล่อย skibidi ออกมา แล้วทีนี้แกต้องตาย ในเวลาปาร์ตี้ทอมทอมทอปทอป yes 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 skibidi dip skibidi dop skibidi dop skibidi dop ได้เวลาตายแล้วสินะได้เวลาตายแล้วสินะได้เวลาตายแล้วสินะ แกฆ่าพวกเรางั้นแกต้องมา skibidi dop กับฉันงั้นแกฆ่าพวกเรางั้นแกก็ต้องตายเลย
งั้นแกจะรู้วิธีการฆ่าพวกเราแล้วสินะ งั้นแกก็อย่าอยู่เลยงั้นตายซะ
ตายซะ Skibidi dom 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 yes skibidi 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 dom deep deep ได้เวลาตายแล้วสินะ เราจะคิดถึงท่านท่านผู้นำ Skibidi dom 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 yes yes skibidi dom deep deep skibidi dom yes โอ้ไม่นะ โอ้ แกทำผิดกฎแล้วแกต้องตายซะ จะหนีไปไหนล่ะหัวกล้อง นะได้เวลาตายแล้วจะหนีไปไหน เอาล่ะทุกคนเรามารวมตัวกัน เพื่อทำการ บอกสิ่งที่เราต้องการที่จะทำนั่นก็คือจัดการหัวกล้องให้หมดแล้วเราจะ แกนี่มันขัดจังหวะจริงๆงั้นฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดงั้นก็เตรียมตัวตายซะ